สวัสดีค่ะ ชื่อน้องอะตอมนะคะ วันนี้จะมารีวิวสวนสัตว์ค่ะ น้องอะตอมเคยไปสวนสัตว์เขาเขียวแล้วค่ะ เวลาเราไปสวนสัตว์มีสัตว์มากมายตามมาค่ะ นี่คือประตูเข้า เข้าไปแล้วก็จะเจอกับประตูกระต่าย แล้วก็มีกระต่ายอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วเข้าไปจะเจอกับยีราฟตรงนี้ คอยาว แล้วมันจะกินใบไม้ แล้วก็เจอผ่านมาเจอช้างที่เป็นผู้หญิง ผ่านมาอีกก็เจอสิงโต แล้วก็มีนกอยู่บนท้องฟ้าอีกอัน แล้วต่อไปมาก็จะเจอกับนกยูงจะมีหางที่สวยงาม แล้วต่อไปอันสุดท้ายคือ นกเพนกวิน แล้วก็มีต้นไม้แล้วก็รังนกอยู่ จบแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าทุกคนไปที่สัตว์ให้พ่อกับแม่ต้องไปด้วยนะคะ นี่คือน้องอะตอมค่ะ แล้วก็อย่าไปรังแกสัตว์ ถ้าเราไม่ทำร้ายมัน มันก็ไม่ทำร้ายเรา ถ้าเราทำร้ายมัน มันก็ทำร้ายเรา เพราะสัตว์มันก็มีชีวิตนะคะ บ๊ายบาย